Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
อย่าพลาดอีกล่ะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าหลายๆคิวเนี่ยรอคอยเจ้า Caravelle
ใช่
กันเยอะมาก
ฮะ
เพราะว่าแต่ละคันเนี่ยผมบอกเลยอยู่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ครับผม
โดนจองหมด
เรียบร้อย
คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะคันนี้ก็คือเจ้า Volkswagen Caravelle
ครับ ครับ
คันนี้คือรหัสของเขาก็คือ ที ห้า
ครับผม
เป็นเบนซิน
เป็นเบนซินใช่
และก็ที่ได้นอกเหนือมาจากหลายๆคันเนี่ยคือต้องบอกว่าเบนซินเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีซันรูฟ
ครับ อ่า
ซันรูฟส่วนใหญ่จะไปอยู่ในตัวดีเซล วันนี้ด้านได้ตัวซันรูฟมา
ใช่ครับผม
และก็เป็นเบาะ Vip ด้วยเบาะ Vip ในที่นี้เนี่ยคือหลายๆคันก็เป็น
ครับ
Vip อยู่แล้ว
อ่า
คันนี้เป็น Vip สิบเอ็ด ที่นั่งและต้องบอกคุณผู้ชมว่าเบาะแถวหลังที่เป็นแถวแรกเนี่ยพี่เบนซ์สามารถปรับไฟฟ้าให้ด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ล้ำไหม
ออปชันเขาเยอะมากคันนี้
นะ
ใช่ฮะ
จัดให้คุณผู้ชมในราคาถูกเช่นเคยเดี๋ยวผมให้พี่เบนซ์กับน้องอุ้มพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยนะครับ
ครับ เอาละคุณผู้ชมครับต่อมานะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า Caravelle T ห้า คันนี้ฮะก่อนอื่นฮะต้องบอกก่อนเลยคันนี้ปี สองพันห้านะฮะคุณผู้ชมครับผมอ่ะขออนุญาตเริ่มจากข้างหน้าฮะ
ครับผม ครับผมเริ่มที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับผมนี่โลโก้สภาพสวยงามนะครับกระจังหน้าซี่ครบๆนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่มีแตกหักฟันหลอนะครับ
ครับผม ครับ
นี่กันชนหน้าสภาพสวยงามเลย
ครับคือต้องบอกว่าอย่างนี้เออคันนี้สวยทั้งคันเลย
ใช่ครับผม
นะฮะไฟนอลไฟหน้าของเขาคุณดูนะยังสวยยังไม่ร้าวยังไม่แตกลายงาหรืออะไรเลยนะ
สวยๆเลย ไม่มีแตกหักนะครับผม
สีสันของเขาเนี่ยสีทองเหนียวซับของพี่ก๊อฟเขาเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
<laughs> ใช่
ริ้วรอยตามการใช้งานสะเก็ดหินเล็กน้อ
เล็กๆใช่ครับผม
ยเท่านั้นนะคุณผู้ชมน้อยมากๆจริงๆนะฮะ
นี่นะคมสันสวยๆเลยรอยช่องไฟตรงสนิทนะครับผม
ครับผม ใช่ฮะคันนี้นะฮะล้อเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับเดิมยันลมยางนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ <laughs>
อ่ะอยากจะให้ดูตัวถังกันฮะว่าตัวถังของเขาบางขนาดไหนคุณดูสันนะโอ้โห คมมาคมคมกริบเลยนะฮะคือเหลี่ยมเหลื่อมของเขาทุกอย่างนะยังอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่า
ครับ สวยงาม
สวยงามเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่านะฮะรถแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะ
ใช่ ครับผม อ่ะเริ่มที่สิ่งสำคัญเลยแล้วกัน
ต่อมา ครับ
อ่านี่นะครับ
เปิดประตูจากรีโมท
นี่เปิดจากรีโมทนะ อันนี้เปิดฝั่งขวานะครับผม
อ่า ครับผม
นี่แล้วก็เปิดฝั่งซ้าย
คราวนี้ฝั่งด้านซ้ายตัวรถนะฮะคุณผู้ชมนี่
นี่ อันนี้คือผมเปิดจากรีโมทหมดเลยนะ
สั่งงานจากรีโมทครับ
อ่าใช้ได้ปกตินะครับผมนี่
ครับผม อ่าเป็นไง
อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วระบบการสั่งงานของเขานะสั่งได้ทั้งสามรูปแบบนะครับก็คือสั่งงานจากรีโมท
ใช่ จากภายใน
อย่างที่สองก็คือ คลิก
คลิกเปิด
เห็นไหม อ่าคลิกเปิดน้องอุ้มคลิกปิดหน่อย
อ่ะเดี๋ยวผมปิดปิดให้จากข้างในเลย
อ่าปิดด้านในก็ได้ฮะ
นี่
ครับ
ติดเครื่องรถก่อนว่าเอา
อ๋อลืมลืมลืม
นั่นไงฮะกุญแจก็ไม่เสียบฮะพี่อุ้มนี่ อ่า
อ่า
ปิดครับผม
นี่ปิดแล้วครับผม
อย่างที่เราบอกนะฮะว่าสั่งการได้ทั้งสามแบบนะฮะ
ใช่
ซึ่งยังคงใช้งานได้ปกติ
ปกติครับผม
ครบครบนะฮะคุณผู้ชมคือหลายๆครั้งต้องบอกเลยว่าสามแบบนี้อาจจะทำไม่ได้ทั้งหมดนะฮะแต่รถของเรานะฮะ
ใช่
Mega Moto ฮะทุกคันจะต้องเปิดได้แบบนี้นะอ่าต่อมามาดูที่ตัวถังกันต่อไปดีกว่าคุณดูดิ
ครับผม
โอ้โหพี่ก๊อฟ
บางบาง
เสียง นึกว่าสังกะสี
ครับ <laughs> ผม
โอ้บางกิ๊บเลยสันเสริญขอบกระด้งของเขานะ
<laughs>
ตรงกริบสวยงามจริงคุณผู้ชมฮะ มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างครับคุณผู้ชม
ครับผมเริ่มที่ไฟหน้าฝั่งซ้ายนะครับสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมไม่มีแตกนะ
ครับ ครับผม อ่า
สภาพกันชนสีสวยๆเลยนี่รอยต่อสนิทแนบแน่นนะครับไม่มีห่างนะ
ครับผม ใช่ฮะ อ่า
นี่สีคมสันฝั่งนี้สวยเช่นกันนะครับผม
ครับผม
สีบางๆเช่นกัน
คืออย่างที่เราบอกอะคุณลองดูดิคุณลองดูสีดิคุณเห็นไหมว่าสีของคุณเนี่ยสวยขนาดไหนนะฮะสีของเขานะแล้วก็เงาเงาฉ่ำๆอย่างที่เราบอกว่าเล็กน้อยตามการใช้งานพวกนี้นะคือสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆคือไม่ทำก็ไม่น่าเกลียด
ครับ ใช่ ครับ ใช
คือผม่ว่าไม่ต้องทำเลยดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วโดยรวมของรถนะผมว่ามันเพียบพร้อมและมันสวยของมันอยู่แล้วนะในรุ่นในของปีมันนะผมว่าจริงๆแล้วนะฮะต้องให้ไวหน่อยนะผมบอกเลยเพราะว่ารถที่ร้านเรานะฮะไปค่อนข้างไวนะแล้วคุณดูมิติรถอันนี้เขาจะเรียกว่าตู้เป็นไซส์ใหญ่
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ได้สิบเอ็ดที่นั่งนะฮะเป็นรถครอบครัวนะฮะ
ใช่ ใช่อ่านี่ คลิกเปิดให้ดูนะครับนี่ อันนี้เปิดจากข้างนอกนะ
อ่า ครับ
อ่าเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งใน นี่อันนี้ผมรอบนี้ผมคลิกจากตรงนี้นะ
อ่า
อ่านี่ปกตินะครับ
อ่ะก็คืออย่างที่เราบอกนะฮะว่าระบบการสั่งการฮะสั่งได้ทั้งสามรูปแบบนะฮะใช้งานได้นะฮะครบๆนะระบบไฟฟ้าคันนี้นะฮะ มาถึงด้านบ้านท้ายเจ้ารถตู้คันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขอเริ่มที่ของที่คันอื่นไม่มีก่อนแล้วกันนะ
อ่ะครับ
อ่ะอย่างคันนี้นะครับเป็นกระจกที่เอาไว้ส่องหลังนะ
อ่ะ
คือตัวผมเองเนี่ยใช้รถตู้ Toyota Ventury มันจะมีกระจกบานนี้มาให้
ครับ ใช่
บอกเลยเลยว่ากระจกแผ่นนี้ช่วยได้เยอะมาก
มากๆ
เพราะเวลาเรามองกลับมาเนี่ยมันจะสะท้อนแล้วมันจะเห็นตรงนี้ทั้งแถวเลย
ว่าเราถอยมาสุดหรือยังชนหรือยังนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆมันมีเซ็นเซอร์ก็ได้ยินเสียงแล้วแหละแต่เราเห็นด้วยตามันก็ดีเพิ่มขึ้นมาอีกครับผมแล้วก็คันนี้ที่พี่ก๊อฟบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า
ครับผม ใช่ฮะอ่า
มันเป็นเบนซินแต่มีสลูป
อ่า
ด้วยความที่ว่าเขานำเข้าจากธนบุรีมาสเปคมันก็เลยต่างจากของยนตกิจเขา
ใช่ อ่าใช่ครับคุณผู้ชมคันนี้นะคุณผู้ชมก็คงเห็นไปแล้วนะฮะว่าเป็นโฟล์กจากธนบุรี
ธนบุรีครับผม
นะฮะคุณผู้ชม
อ่าดูข้างในนะครับ
อ่าเรามาดูห้องเก็บสัมภาระฮะ
นี่นะโชคเด้งๆนะปกติเลย
อ่าครับผมอย่างที่เราบอกนะฮะว่าคันนี้นะฮะนั่งสิบเอ็ดที่นั่งนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเบาะหลังเขาเรียกได้ว่ามีสามตอน
ใช่ ใช่ครับผมก็สำหรับครอบครัวใหญ่แล้วกันเนาะที่แบบ
ครับ ครับผม
นั่งกันเยอะๆก็หนึ่ง สอง สาม
ครับผม
สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดที่นั่ง
เรียกได้ว่าเดินทางกันเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะไปได้ครบไปได้พร้อมเลยนะ
นั่งกันได้เยอะๆเลย ใช่ครับผม
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผมคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามพันสองร้อย ซีซี นะครับเป็นแบบหกสูบเรียงนะ
ครับผม ครับผม
ก็คือคันนี้เช่นเคยรถน้ำมันล้วนนะครับ
ใช่ครับผมเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูอะไรหรือมาอยากจะให้ดูห้องเครื่องนะคุณผู้ชมนะห้องเครื่องของเรานี่เดิมๆก็คือเรียกได้ว่าแห้งมากนะ
ครับผม ครับ ใช่ ใช่ครับผม
คุณผู้ชมสวยมากนะห้องเครื่องแบบนี้นะรับประกันนะฮะคุณผู้ชมว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคันนี้ฮะ
ครับผม
มาถึงห้องโดยสารแถวหน้ากันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับ
นี่นะครับผมเริ่มจากประตูท่อนบนก่อนเลยนะครับนี่สภาพสมบูรณ์นะคันนี้จะใส่ลายไม้มาให้สวยๆด้วย
ครับผม ครับ
ครับผมตรงนี้สภาพสวยงามนะครับนี่ไม่มีแตกหักข้างในนะเสียงแน่นๆเลย
ครับผม ครับ
ครับผมมาดูกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ลงลื่นๆเลยนะครับผม แล้วก็ขึ้นลื่นๆเช่นกันครับผม อ่าเดี๋ยวดูกระจกข้างนะครับ
ครับผมต่อมานะฮะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะขออนุญาตนะครับซ้ายครับ ขวาฮะ ขึ้นครับ ลงครับผม อ่าโหเป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมอ่าต่อมานะเบาะนะคุณลองมาดูนะฮะเบาะแถวนั่งนี่เขาเรียกว่านั่งสามคน
ใช่ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมเบาะหน้าเนี่ยฝั่งคนนั่งจะนั่งได้สองคนนะคุณลองดูสภาพเบาะนะเบาะหนังแท้นะผมย้ำเลยนะ
ใช่
สภาพสวยกริบเลยนะคุณผู้ชมสวยมากๆนะ
ใช่ครับ
เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดหนังทุกอย่างนะได้ไม่มีล่นนะคุณผู้ชมเบาะของเขาสวยมากจริงเบาะนั่งและก็พนักพิงนะฮะคุณผู้ชมนี่
ผมว่าเบาะนั่งเขาสภาพสะอาดตามากเลยนะ
มากๆเลยนะก็คืออย่างว่านะฮะส่วนมากนะฮะรถตู้ก็จะไปนั่งข้างหลังกัน
<laughs> ใช่ครับผม
นะเบาะหน้านี่จะสะอาดอยู่แล้วอ่ะโอเคต่อมานะฮะคุณผู้ชมฮะลองมาดูที่แดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้าของเขานะคุณผู้ชมฮะคอนโซลหน้าของเขานี่กว้างๆใหญ่ๆกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมสวยงามกริบกริบวิ้งวิ้งเลยนะคุณผู้ชมนี่ต่อมานะแผง
ครับ ครับผม
control แอร์นะฮะคุณผู้ชมก็จะเสริมด้วยลายไม้นะฮะบ่งบอกถึงความดูให้มันดูหรูหราคลาสสิกนะฮะความสวยงามโดดเด่นยิ่งขึ้นนะฮะมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ครับผมนี่ขอตากล้องมองข้างบนก่อนได้ไหม
ครับ
เรายังไม่ต้องพูดถึงซันรูฟนะ
อ่า
เอาแค่ตรงนี้คือที่ผมบอกว่ามันเป็นของธนบุรีเนี่ย
ครับ อ่า
ปกติเราจะได้เป็นของยนตกิจ
ยนตกิจ
ยนตกิจตรงนี้เขาจะเป็นช่องใส่ของ
ซึ่งอยากจะรู้แตกต่างกันยังไง
ใช่คือของยนตกิจที่เราได้มาอีกคอนโซลตรงนี้อีกแบบหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นช่องใส่ของใช่ไหม
อ่าเป็นช่องใส่ของเล็กๆนิดเดียว
ใช่แต่คันนี้คือมันเป็นตัวที่เหมือนท็อปขึ้นมากว่า
ครับ ครับผม
เขาจะไม่ได้เป็นช่องใส่ของตรงนี้นะเขาจะเปลี่ยนเป็นใส่แว่นตรงนี้
ครับ
นี่
อ่า
อ่าจะใส่แว่นเข้าตรงนี้ไปแทนแล้วก็จะมีไฟตรงนี้นะผมว่ามันดูหรูหราเลยนะนี่เห็นไหมเป็นไฟอย่างเงี้ยขึ้นมาแทน
ครับผม อ่า ใช่ฮะมันดูหรูหราฮะ
ใช่ดูหรูหรามากขึ้นครับผม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะพี่อุ้มขึ้นมาข้างบนแล้วก็สลูปซะหน่อยดีกว่า
อ่ะต่อเลยใช่ไหม อ่ะอันนี้เป็นแบบบิดนะครับนี่บิด step แรกผมกระดกขึ้น
กระดกนะฮะระบายอากาศ
ใช่อ่ะอีกอีกทีนึงปุ๊บปิดกลับเปิดอีกทีนึงเปิดเลย
ครับผม โอ้โห
ไงลื่นๆอ่าใช่ครับ
คือบอกเลยคือมันได้ตรงนี้มันได้อารมณ์ตรงนี้ตรงที่มันเป็นสลูปนะ
อ่าแล้วก็ปิดกลับได้เลย
ระบบไฟฟ้านะฮะหรือว่ารางนะใช้งานได้แบบปกติและดีมากๆนะลื่นๆเลย
ใช่แล้ว แล้วก็แดดร้อนใช่ไหมปิดไปเลย
ครับผม มาถึงแผงประตูฝั่งด้านคนขับกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ
ครับผมขอเริ่มที่ท่อนบนก่อนเลยนะครับสภาพก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับผมนี่มีลายไม้แปะมาให้ด้วยนะ
ครับ ครับ ครับผม
ตรงนี้สมบูรณ์นะครับไม่มีหักนะครับนี่เสียงแน่นๆเลย
ครับ
ปุ่มไม่มีลอกนะครับสมบูรณ์เลยอ่ะดูกระจกไฟฟ้านะครับผมลง
ครับ
แล้วก็ขึ้นลื่นๆเลยนะครับ อ่าลงลงอีกทีนึง ครับดูกระจกปรับข้างนะครับผมนี่ไปทางขวา ไปทางซ้าย ขึ้น ลงแล้วก็พับนะครับผมนี่ปกติเลยครับสมบูรณ์
อ่าต่อมานะฮะที่เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะ
ครับ
คุณผู้ชมลองดูนะหนังของเขาอย่างที่เราบอกนะฮะคุณผู้ชมว่าเป็นหนังแท้นะคุณผู้ชมเห็นไหมสภาพนะฮะยังสวยอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ไม่แตกไม่ขาดแต่จุดใดนะฮะได้เลยหนังหนึ่งทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ
ครับ
เบาะนั่งกับพนักพิงนะฮะแล้วก็พนักพิงของเขาเนี่ยเออเขาจะมีเท้าแขน
ใช่
ซึ่งเท้าแขนเขาจะปรับองศาได้นะ
นี่ ใช่เวลาปรับนี้นะนี่หมุนตรงนี้หมุนตรงนี้หมุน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 แล้วมันก็จะนี่ฮะองศาลงได้มากขึ้น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
เดี๋ยวนะพอผมหมุนกลับอีกข้างนึง
อ่ามันก็จะตั้ง
หมุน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 มันก็จะล็อกอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อ่าใช่คือสามารถล็อกได้นะฮะขึ้นลงนี่นะฮะแล้วแต่เลยนะฮะว่าเราปรับยังไงนะเพราะเพราะว่าสรีระร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากันนะคุณผู้ชมอ่าต่อมาที่พวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะพี่ก๊อฟต้องปีนหน่อยแล้วฮะ
มันปรับได้ ใช่ ครับ <laughs> ตากล้องตากล้องต้องปีนหน่อยครับ
โอ้ยอ่ะ นี่พวงมาลัยคุณดูนะพวงมาลัยของเขาเดิมๆผมบอกเลยนะว่าสภาพสวยงามกริบเลยนะ
<laughs> ครับผม
ของเขาไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะหนังของเขายังสวยมากนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห
ใช่
perfect จริงๆนะต่อมาที่ด้านไมล์ข้างหลังกันบ้างดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะอยากจะให้เห็นไปเลยนะคุณผู้ชมรถปี
ครับ
สองพันห้า นะ
ครับ
คันนี้นะวิ่งมาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า กิโลเท่านั้นบอกเลยนะฮะว่ารถวิ่งน้อยนะ
ครับผม
ระยะ สิบหก ปีถือว่าวิ่งน้อยนะฮะแล้วก็ร้านเรานะยืนยันการันตีนะฮะว่าขายแต่ไมล์แท้ๆนะฮะไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดคุณผู้ชมฮะ
ใช่ คือจะขอตากล้องอีกทีได้ไหม
นะ
ปีนกลับไปอีกทีได้ไหมทำไมขอดูหน้าจออีกหน่อยมันมีจุดต่างอีก
ขอบ่อยๆจริงๆนะฮะ คุณนี่ขอบ่อยจริงๆนะ
มึงให้กูปีนมาเล่นเลยเนี่ย
อ่า
<laughs> อ่าก็คือจะบอกว่าอ่า Caravelle ตัวเบนซินที่เราได้ทั่วไปเนี่ย
อ่า
มันจะไม่มีจอแดงตรงกลาง
ครับ
คันนี้มันจะมีจอแดงตรงกลางขึ้นมา
อ่า
ซึ่งมันสามารถบอกค่าเฉลี่ยอะไรได้เพิ่มอีกหลายอย่างเลย
อ่า
มันจะบอกเลยว่าแบบน้ำมันเราวิ่งได้กี่กิโลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเป็นตัวที่อ่าของยนตกิจที่เราได้ขายขายกันจอแดงเนี้ยจะไม่มี
อ่า
อ่าอันนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับผม
ครับผมจะให้ปีนไปไหนอีกไหม
แม่รอดูคุณชายเบนซ์จะคุณชายอีกไหม โอ้ถ้าคุณชายเหมือนเดิม
คือต้องบอกว่ารถหรูๆระดับ Vip แบบนี้ซึ่งมันเหมาะสมกับฐานะอย่างผมมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าราคาที่เราเปิดไปเนี่ยราคาไม่แรงแน่นอนนะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเออเขาเรียกว่าใครก็จับจ้องจับจ้องเป็นเจ้าของได้นะอ่ะ
ใช่ ครับ
ลองมาดูอย่างนี้กันดีกว่าฮะอ่าเบาะแถวสองนะฮะก็คือเบาะหลังที่เราบอกว่าเบาะของเขาเป็น
ครับ
Vip นะคุณผู้ชมเริ่มจากหนังเลยดีกว่าฮะ
ใช่ นี่ดูสภาพหนังนะ สภาพหนังสวยงามเลยแบบดูสะอาดตามากเลยนะครับผม
ครับ ครับผม ครับ
เนี่ยดูนะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยแบบ
ใช่ฮะ
แตกหักเลยนะ
คือเราต้องบอกว่าเบาะของเขาทั้งคันดีกว่านะคุณผู้ชมที่ซึ่งอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าสภาพดีและสวยนะแล้วก็อย่างที่เราบอกเป็นเบาะ
ใช่ ครับ
Vip เพราะฉะนั้นจะต้องปรับและ control ไฟฟ้าได้
อ่านี่นะมันจะปรับตรงนี้นะครับผมนี่อันนี้ก็คือเลื่อนหน้า นะครับ แล้วก็ถอยหลัง แล้วนี่อ่ะให้ดูพนักพิงนะ นี่ขึ้น
ครับ
แล้วก็เอนลงนะครบทุกทิศทางครับ
อ่าไม่ใช่ฝั่งนั้นฝั่งเดียวนะขออนุญาต test ไฟฟ้าฝั่งนี้ให้ดูก่อนนะ
ครับผม
อ่าไฟฟ้าฝั่งนี้นะก็จะมีตัวปรับคุณดูนะเห็นไหม
อ่าลื่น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 
โหเนียนอ่ะเดินหน้าได้ไฟฟ้าถอยหลังนะแล้วเบาะเห็นไหมเอียงได้ทุกอย่าง โอ้โห ผมว่า perfect มากนะแล้วก็อย่างที่เราบอกนะสภาพหนังของเขาเนี่ยสวยนะฮะสวยผมการันตีแล้วว่าสวยจริงๆนะต่อมาที่เคาน์เตอร์กันบ้างดีกว่านะฮะรถตู้ส่วนมากนะเดี๋ยวนี้นะเขาก็จะทำเคาน์เตอร์นะเพื่อที่เอ่อรองรับไม่ว่าจะวางอุปกรณ์หรืออะไรหรือจะชาร์จแบตหรือจะอะไรหลายๆอย่างนะ
วางของ อ่าใช่ ครับ
คันนี้เรียกว่ามีให้พร้อมคุณดู
ใช่
วางแก้วน้ำวางของนะวิทยุ ซี ดีครับผมโอ้โห
ใช่ซีดีเขาแยกตอนหลังออกมาเลยนะ
ใช่และเสียงดีมากๆนะคันนี้นะ
ใช่เสียงดีเลยครับผม
ใช่ฮะแล้วก็ตรงข้างล่างนี่เขามีเขาเรียกว่าที่วางเท้าเล็กๆน้อยๆใช่ฮะคุณผู้ชมก็จะมีเก๊ะนะฮะใส่ของพวกรีโมทเล็กๆน้อยๆอ่ะว่างั้นเถอะอ่าต่อมาฮะอยากจะให้ดู
วางเท้าได้ ครับผม ตากล้องปีนเข้าอีกแล้ว
อ่า แต่อ่าต้องขยับเบาะให้พี่ก๊อฟหน่อยฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมถอยให้นะครับ
อ่า ครับผม
อ่ะถอยถอยถอย
อ่าต่อมานะฮะอยากจะให้ดูเบาะนะฮะสิบเอ็ดที่นั่งนะด้านในฮะน้องอุ้มเชิญครับพี่ก๊อฟอ่ะ
อ่ะผมแถวสามเลย
อ่าโอเคอ่ะผมขยับให้พี่ก๊อฟหน่อย
เอาเข้าไปเลยเข้าไปได้เลย
อ่า โอเค
นี่
<laughs> ได้นะโอเค
ได้
อ่ามาเรียกได้ว่าเบาะแถวที่สามนะฮะเบาะแถวที่สามอยากจะให้ดูอย่างแรกก็คือสภาพเบาะก่อนนะฮะสภาพเบาะอย่างที่เราบอกแล้วนะฮะว่าทั้งคันของเขาสวยมากนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ใช่
เบาะของเขาเนี่ยก็คือไม่มีขาดหรือไม่มีขาดไม่มีตำหนิสักตัวนะฮะคุณผู้ชมเบาะยังแน่นๆอยู่นะเบาะนั่งและพนักพิงฝั่งนี้จะนั่งได้สองฝั่งนี้จะนั่งได้หนึ่งคนนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ใช่ อ่ะเสร็จแล้วพี่ก๊อฟต่อแถวสี่เลย
ต่อมาแถวที่สี่ครับพี่ก๊อฟ
อ่ะแถว
เฮ้ย
<laughs> ส่วนแถวสี่นะครับ ก็สภาพหนังสือว่าอยู่ในสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผมนี่ไม่มีแตกขาดนะครับผม
ครับ ครับผม
สีหนังสภาพสะอาดตาเลย
ใช่ฮะ
อ่า สมบูรณ์ครับผม
แล้วก็มันยังมีม่านด้านข้างนะเห็นไหมฮะ
อ่าใช่มีมาครบทุกตำแหน่งนะนี่ฝั่งนี้ก็มี
ม่านทั้งซ้ายและขวาแล้วก็บางคนหรือหลายๆคนนะฮะอาจจะบอกว่าเฮ้ยนั่งข้างหลังอ่ะ
ครับ
มันร้อนเปล่าวะ
ครับ
แอร์มันถึงหรือเปล่า
ครับ
คือจะต้องบอกเลยนะ ว่าบนหัวพี่ก๊อฟเนี่ยยังมีแอร์อีกสองแถวเห็นไหมพี่ก๊อฟเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะความเย็นนะถึงแถวหลังแถวที่สี่แน่นอนคุณผู้ชมฮะ
ใช่ นี่นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนี่เล็กๆเล็กน้อยนี่แต่ผมชอบนะนี่สมมติแบบ
ไฟอ่านหนังสือ
นั่งอ่านหนังสือนี่เราเปิดอย่างเงี้ยเฮ้ยดูนี่ไง
อ่า
เฟี้ยว
ฝั่งนี้ก็มี
ไม่ใช่แค่ไฟตรงนั้นนะ <coughs> ดวงนั้นขาดให้ไปจัดการเอาเอง
อ่า
อ่ะฝั่งนี้แต่มีเหมือนกันนะมีเบ้ามาเหมือนกัน
ก็แค่คุณเปลี่ยนหลอดแค่นั้นเอง
ใช่เป็นหรอก็ใช้ได้แล้วครับผม
ใช่ฮะ
อ่าแล้วก็นี่
อ่ะไฟประตู ติดสมบูรณ์ครับผม วันนี้เราไล่ตะพิกก็ไปขับบ้างไหมเรานั่งหลังกันบ้าง
ก็ดีนะ
ขึ้นมานั่งบนรถแล้วมันช่างสบายซะเหลือเกิน ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ามันมีทีวีด้วย
อ่า
แต่ทีวีต้องบอกคุณผู้ชมว่าจอมันจะลายแล้ว
ครับ
อันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนฟิล์มได้นะจอซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของ Caravelle อยู่แล้วที่ทุกๆคนจะต้องไปเปลี่ยน
ทุกคันเลยดีกว่าที่เป็น
แต่แนะนำคุณผู้ชมว่าทีวีมันค่อนข้างจะโบราณแล้ว
อ่า
แนะนำให้เปลี่ยนเป็นจอ แอล อี ดี
ครับผม
สวยๆจะดีกว่าเดี๋ยวนี้ราคาไม่กี่บาท
ใช่ฮะ
นะครับแต่ถ้าเกิดชอบแบบนี้จะใช้แบบนี้ต่อก็แล้วแต่นะฮะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดู ด้านหลัง อ่ะจัดเครื่องเสียงหน่อยสิ น้องอุ้ม
เพลงเพราะๆหน่อยดิ
พี่จัดเองเลยครับเพราะมันข้างหลังมันแยก
นี่ เออมันแยกมันแยก โอ้โหต้องบอกว่าเสียงดีมากนะคุณผู้ชม เสียงออกแนว high-end นะครับเครื่องเสียงจาก Pioneer นะครับ ปิดก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เออ โอเค ต่อด้วยภายในเบาะเมื่อกี้พี่เบนซ์ได้เลื่อนเบาะให้ดูแล้วว่าเบาะเป็นไฟฟ้า Vip ทั้งหมดนะ
ครับ
เป็นแค่คู่นี้นะลืมไปไฟฟ้าเป็นแค่คู่นี้ นะครับ อ่าด้านหลังสวยงามนะคุณผู้ชม นี่นะครับ แอร์ครบสองแถว
ใช่ครับ
นี่และที่ผมชอบที่สุดของ Caravelle T ห้า คือมิติกระจกและด้านหลัง มันดูกว้างดีนะครับและดูโปร่งมาก อ่ะด้านหน้า
พอนั่งรถรีวิวรถตู้แล้วมันจะดูเหมือนเงาๆเลยรถมันใหญ่เลยมันห่างๆกันนะครับ
อ่า ใช่
อ่านี่มาเริ่มที่คอนโซลหน้าต่อนะครับผมนี่สภาพอันนี้คือเขาเป็นลายไม้เพิ่มขึ้นมานะ
ครับผม ครับใช่ฮะ
สภาพสวยงามเลย
ครับ
นี่แล้วพวก control ใช้ได้ปกตินะครับผม
ครับผม
อ่าแล้วก็ที่บอกไว้แล้วหน้าจอก็คือนี่เห็นไหมที่ผมบอกมันจะมีฟังก์ชันที่มันอ่าอ่าเขาเรียกว่าอ่านมากเพิ่มมากกว่าปกติ
อ่าครับ
เห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะบอกว่าน้ำมันวิ่งได้ร้อยเพิ่มได้อีกร้อยโลเอ้ยน้ำมันยังวิ่งได้อีกร้อยกว่าโล
อ่า
พวกอัตราเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับผม
มันจะมีค่าที่อ่านได้มากกว่าตัวที่เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันจะเป็นจอดำไปเลยมันจะไม่มีจอแดง
อ่า อันนั้นจะไม่ได้บอกเลย
ใช่อ่าครับผมนี่ มาลองเครื่อง
ครับ
แป๊บนึงนะอ่าโอเคคลิกดาว
อ๋อ
โอ้โห
นี่คือขุมพลัง V หกนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะครับเปลี่ยนเกียร์นิ่มๆเลย นี่ลงเนินด้วยนะ
โอ้โหนิ่มมากอะรถอะ
นิ่มมากครับก็อ่าเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงก่อน cruise control ก่อนลงๆอยู่อ่านี่ผมกดปุ๊บเซตนี่นะผมเอาเท้าออกนะครับผม
ครับ อ่าครับผม
นี่นะรถวิ่งเองแล้วนะ
อ่าใช่
ก็คือ cruise control ใช้ได้ปกติอีกหนึ่งอย่าง
ครับผม
Tiptronic
อ่า
อ่าครับผมตอนนี้อยู่ห้า อ่าสี่ สาม
ครับ
สามดึงแล้วนะครับผมของสามปื๊ด สี่ ห้าหก แล้วก็หกปกติเลยครับผม
โอ้โห
แล้วก็กลับมาดีเหมือนเดิม ก็คือเครื่องเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนอัตราเร่งวิกกี้จี๊ดจ๊าดเลย
อืม อ่า
แล้วก็เกียร์เปลี่ยนนิ่มๆเลยครับผมส่วนช่วงล่างเนี่ยความ
ใช่ฮะ ดีเลยนะ
ความสมบูรณ์เนี่ยไม่มีเสียงกุกกักเลย
ดีเลยนิ่มเลย
แถมได้ความนิ่มมากอ่ะนี่นี่นี่ให้ดูอีกทีนี่ผมเร่งขึ้นเลยนะ
ใช่ฮะ คอสะพานนะ
ปึ๊บ
นี่
ง้อนิ่ม
นิ่มนะถือว่าเป็นรถที่นิ่มเลยนะ
นิ่มมาก ใช้ได้เลยครับผม
เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะโฟล์คนะฮะร่ถตู้นะฮะว่าเกี่ยวกับความนิ่มของเขานี่นิ่มที่สุดแน่นอน
ใช ใช่นี่แล้วนี่นี่นี่สรุปสรุปปึ๊บ อ่าเดี๋ยวว่าผมผิดด้านด้านนี้
ครับ
ปึ๊บนี่อ่ามันก็จะเกี่ยวออกมาพร้อมพร้อมตัวม่านปิดเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่ปิดครับปิดครับปึ๊บ นี่ ใช้งานได้สมบูรณ์ครับผมแล้วก็รบกวนพี่ก๊อฟอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ผมจะ
อ่ะ
control ไฟให้ดูนี่ตรงนี้ติดทั้งแถวนี้นะ
อ่าติดหมดนะ
แล้วข้างหลังก็ติดด้วยนะ
ใช่ฮะ
อันนั้นคือ control จากข้างหน้านะครับคุณผู้ชม
ใช่ เห็นไหม
อ่า
นี่ปึ๊บเปิดจากคนขับครับใช้ได้ปกตินะครับ
ติดหมดนะ
ครับผม
โอเค แอร์ตรงเสาก็มีนะ
ใช่ โอ้สบายจริงๆคันนี้
เออ อยากนั่งในรถกินข้าวในรถหิวข้าวแล้วเนี่ย
อยากจะนั่งไปไกลๆเลยเนี่ย
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่แตกต่างกับเจ้ากันคันอื่นนั่นก็คือคันนี้มีซันรูฟ
ครับ ใช่ฮะ
มูนรูฟอ่า
ใช่
นะฮะแล้วก็มีสวิตช์ปรับที่มันเพิ่มขึ้นมา
อ่า เป็นเบาะ Vip ด้วย
ใช่แล้วก็มีเบาะ Vip อีก
ครับ
โอ้โห
เยอะ
มันแตกต่างกันหลายจุดนะ
ใช่ครับผม
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าราคาก็ไม่แพงเช่นเคย
อ่าครับผม
จัดให้กับคุณผู้ชมในราคาที่โคตรถูก
ครับ
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยกับราคานี้นะ
ครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
โอ้โห ถูกมาก
ซื้อส่วนลดได้
ใช่ฮะ
จัดไฟแนนซ์รถไม่ได้เลย
ครับผม
และจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ครับผมคันนี้นะฮะ เริ่มต้นดาวที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฮะคุณผู้ชม
ดาวไม่เยอะเลยถือว่าดาวน้อยมากนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ
ครับ ครับ
Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ